มีพุทธภาษิต อยู่สองบรรทัดนะ ซึ่งเราสวดอยู่บ่อยๆนะ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของ บทธรรมวัดสวดมนต์ พุทธภาษิตนั้นก็คือ ความชั่ว ไม่ทำเสียเลยดีกว่า เพราะทำแล้วย่อมเดือดร้อนในภายหลัง ทำความดีนั่นแหละดีกว่า เพราะทำแล้วนะย่อมไม่เดือดร้อนในภายหลัง ความหมายก็ชัดเจนนะ ความชั่วทำแล้วนี่มันก็เดือดร้อน แม้จะไม่มีใครรู้ แต่มันก็ทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ ส่วนความดีเนี่ย ทำแล้วเนี่ย ย่อมไม่ เดือดร้อน และที่จริงเนี่ย นอกจากไม่เดือดร้อนแล้วยังทำให้มีความสุขได้ง่าย สุขเพราะว่าได้ ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น หรือว่า สุขเพราะเกิดความ ภาคภูมิใจปิติ อย่างใน อย่างเวลาเรา สมาทานศีลเนี่ยนะ ตอนท้ายพระก็จะบอกว่าสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย พูดง่ายคือว่าศีลทำให้เกิดสุข ศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ศีลทำให้เกิด ความสงบเย็น นี่ขนาดเป็นการไม่เบียดเบียนนะ คือไม่ทำชั่ว ถ้าว่าทำดี ด้วยแล้วเนี่ยนะ มันก็ยิ่งมีอานิสงส์เพิ่มพูนขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรตั้งใจทำความดี แต่ความตั้งใจทำดีมันยังไม่พอนะ เมื่อตั้งใจทำดีแล้วต้องรีบทำด้วยอย่ารีรอ อันนี้สำคัญมากเลยนะ หลายคนก็ ก็รู้ว่า ทำดีอ่ะดีแล้วก็ตั้งใจอยากจะทำดี แต่ บางครั้งก็อดไม่ได้ที่จะรีรอผัดผ่อน ในการรีรอผัดผ่อนนี่ อาจจะทำให้เราไม่มีโอกาสที่ได้ทำดี เลยก็ได้นะ เดี๋ยวเพราะการทำดีกับ คนบางคน เช่นผู้มีพระคุณเนี่ย ในการทำความดีกับผู้มีพระคุณเนี่ยนะคือบุพการีเป็นต้นเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีแน่นะ แต่ว่าถ้าหากว่าเรา มัวรีรอผัดผ่อน สุดท้ายอาจจะไม่ได้ทำก็ได้ แล้วพอไม่ได้ทำแล้วนะมันก็จะเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมา ไม่ใช่เดือดเนื้อร้อนใจเพราะทำชั่วนะ แต่เดือดเนื้อร้อนใจเพราะว่า ไม่มีโอกาสได้ทำความดีกับผู้มีพระคุณ หรือบุพการี มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยอยู่กับพ่อตั้งแต่เล็กนะพ่อแม่นี่ก็เสียไป ตั้งแต่เขายังเล็กยังน้อย พ่อก็ดูแลลูกชาย อย่างใส่ใจ แล้วก็ มีความสนิทสนมกันมาก ข้าวเช้าข้าวเย็นนะพ่อก็ทำให้ลูกกิน แม้กระทั่งเมื่อลูกโตแล้วนะเข้ามหาวิทยาลัย พ่อก็ยังทำข้าวเช้าข้าวเย็นให้ลูกกิน แล้วก็พ่อก็พูดอยู่เสมอนะว่าเนี่ย ให้กลับมากินข้าวเย็นกับพ่อ นะทุกวัน จะกลับสายแค่ไหนดึกอย่างไรพ่อก็จะรอ และชายนี้ตอนหลังเนี่ยก็ เรียนจบ แล้วก็ได้ทำงานในบริษัทที่ มีชื่อเสียง ตำแหน่งที่เขาได้รับนี่มันก็เป็นตำแหน่งที่ดีด้วย แต่ว่าก็เช่นเดียวกับตำแหน่งที่สำคัญนะคือภาระมันเยอะ ตอนหลังนี่เขาก็ เริ่มจะ กลับบ้านดึก ไม่กลับเย็นนะไม่กลับค่ำนะมันกลับดึกเลย พ่อนี่ทำกับข้าวรอ ก็กลายเป็นว่ารอเก้อนะเพราะว่า ลูกชายเนี่ยกลับดึก บางทีก็กินอาหารกับลูกค้า กลับมาถึงบ้านนะก็ พ่อเข้านอนแล้ว แล้วพ่อนี่ก็อยากจะให้ลูกเนี่ยนะมา กินข้าวเย็นกับพ่อ เวลาลูก นะ ไม่กลับบ้านตามเวลานะพ่อจะโทรศัพท์ โทรศัพท์ไปถามลูกว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่ นะมากินข้าวเย็นกันพ่อรออยู่ ทีแรกลูกชายก็ พูดต่อไปนะว่า ยังไม่ว่างนะติดประชุมบ้างเลี้ยงลูกค้าบ้าง ประชุมกับลูกน้องบ้าง ให้พ่อกินไปก่อน แต่พอ พ่อโทร มาถามลูกหลายครั้ง ตอนหลังลูกก็รำคาญนะ แค่เห็น โทรศัพท์แค่เห็นเบอร์ของพ่อนี่ก็โชว์มาเนี่ย ก็รู้สึกหงุดหงิดแล้ว นึกในใจนี่พ่อพูดไม่รู้เรื่อง บางทีก็ พูดเสียงแข็งกับพ่อนะเพราะว่ากำลังประชุมเครียด ไอ้เบอร์โทรศัพท์ของพ่อนี่มันเห็นที่ไรก็รู้สึกหงุดหงิด เพราะว่าซ้ำแล้วซ้ำอีก ปล่อยพ่อกินไปก่อนไม่ต้องรอ ตอนนี้ไม่เท่าไหร่นะ ตอนที่ ลูกยังเล็กเนี่ยพ่อก็ชอบพาลูกเนี่ยไปเที่ยว เสาร์อาทิตย์ก็พาไปเที่ยวสวนสัตว์ บางทีก็ พาไปดูหนัง พอลูกโตขึ้นนะ ลูกก็บอกพ่อว่าเนี่ย ทีหลังเนี่ยลูกจะพาพ่อไปเที่ยวบ้างละนะแต่ก่อนตอนที่ลูกยังเล็กนี่ พ่อพาลูกไปเที่ยวแต่ ตอนนี้ลูกโตแล้ว มีงานทำแล้ว ก็จะเป็นฝ่ายพาพ่อไปเที่ยว แต่จนแล้วจนรอดก็ ไม่เคยมีเวลาว่างพาพ่อไปเที่ยวสักที ก็ขนาดกินข้าวเย็นกับพ่อยังไม่มีเวลาเลยนะจะมีเวลาพาพ่อไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์ได้ไงเพราะเสาร์อาทิตย์ก็ มีงาน พ่อก็รอแล้วรออีก บางทีก็ถามทวงลูกเนี่ย ลูกบอกไม่มีเวลา แล้วก็ว่าขอผัดผ่อนไปก่อน ปีใหม่ จะพาพ่อไปเที่ยวหยุดหลายวันสุดท้ายก็ ไม่ได้พาพ่อไปเที่ยวนะเพราะว่างานการมันรัดตัว ก็เป็นอย่างนี้อยู่หลายปีนะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพ่อป่วยหนัก แล้วพอเข้าโรงพยาบาลแล้วก็กลายเป็นว่า ไม่ได้ออกมาอีกเลย โอ้ลูกเสียใจมากเลยนะ มันนึกถึงว่าเนี่ย เคยรับปากพ่อว่าจะพา พ่อไปเที่ยว เหมือนกับที่ เป็นการทดแทนตอบแทนบุญคุณพ่อนะที่พาลูกไปเที่ยวอยู่เสมอ ตัวเองก็รับปากว่าจะพาพ่อไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง แต่อย่าว่าแต่ต่างจังหวัดเลยนะแม้กระทั่งพาไปกินอาหาร ภัตตาคารที่ดีๆก็ยังไม่มีเวลาว่างพาไป มันนึกได้ก็สายไปแล้ว โอ้เสียใจมากเลยนะ รู้สึกผิดมาก แต่ก่อนเนี่ยเวลาทำงาน เห็นเบอร์โทรศัพท์พ่อโชว์ก็หงุดหงิด แต่ตอนนี้โหยหานะ อยากเห็นเบอร์โทรของพ่อ แต่มันก็ไม่มีอีกแล้ว แต่นี่มันจะไม่เสียใจเท่ากับว่าเนี่ย ไม่ได้พอไม่ได้พาพ่อไปเที่ยวเลย นะ มันไม่ใช่แค่ปีสองปีมันหลายปีทีเดียว เสียใจก็เป็นความรู้สึกผิดที่ติดค้างใจมาก แล้วเขาก็เลยรู้เลยว่าเนี่ย บทเรียนคือว่า ในการทำความดีเนี่ยโดยเฉพาะกับพ่อเนี่ย ไม่ควรรีรอไม่ควรผัดผ่อน ที่จริงเขาก็มีโอกาสอยู่หลายครั้งนะ แต่ก็ผัดผ่อนไปอยู่เรื่อย สุดท้ายก็หมดโอกาส เป็นบทเรียนสำคัญมากนะ แล้วก็มีคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะที่ ทุกข์ใจมากนะ เพราะว่า ในการรีรอหรือการผัดผ่อนนี่แหละ บางคนอาจจะเป็นเพราะว่า หมกมุ่นกับงาน ให้ความสำคัญกับงานมากกว่าแล้วคิดว่า ไว้วันหลังก็แล้วกัน ปีใหม่สงกรานต์ แต่ถึงเวลาก็ผัดไปเรื่อยผัดไปเรื่อย สุดท้ายก็หมดโอกาส ทั้งที่โอกาสก็มีมาตลอด แต่บางครั้งโอกาสก็มีไม่ไม่บ่อยนะ อย่างมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ก็สนิทกับพ่อมากนะตอนเด็กๆนะแต่พอตัวเองเป็นวัยรุ่น นะ ก็เริ่มมีปัญหา ระหองระแหงกับพ่อตามภาษาวัยรุ่นนะ กับพ่อแม่เนี่ย ความคิดไม่ตรงกัน แล้วตอนหลังก็มีปากเสียงกัน จนกระทั่ง ลูกนี่ไม่ค่อยอยากจะคุยกับพ่อเท่าไหร่ มีคราวหนึ่งก็ ไปเข้าคอร์สนะ ของบริษัทนะก็ให้พนักงานมา เข้าคอร์สเพื่อมาทบทวนเรื่อง การทำงานและการใช้ชีวิต วิทยากรก็ ชวนให้ ทุกคนเนี่ย เอา เคส ที่ตัวเองเนี่ยมีความขัดแย้งกับ คนใกล้ตัวจะเป็นแฟนจะเป็นเพื่อนร่วมงานจะเป็นพ่อแม่ก็ได้ เอามาไตร่ตรอง เสร็จแล้ววิทยากรบอกว่าเนี่ยลอง นึกถึงความดีของเขา ว่าเขาเคยทำความดีอะไรให้กับเราบ้าง เพียงคนนั้นเนี่ยก็ เมื่อมาทบทวนนะในบรรยากาศที่มันชวนให้ ไตร่ตรองเกี่ยวกับประสบการณ์เนี่ย ก็ได้พบว่าพ่อเนี่ย ดีต่อตัวเองมากนะ แต่ก่อนเนี่ยตอนตัวเองยังเล็กๆเนี่ย พ่อก็ พาซ้อนขี่ซ้อนจักรยาน ไปเที่ยวที่โน่นที่นี่นะเพราะเป็น เป็นชนบท นะ พอซ้อนจักรยานพ่อให้ตัวเองซ้อนจักรยานแล้วพ่อก็พาไปเที่ยวบางทีก็อุ้มลูกด้วยความทนุถนอม ไอ้ภาพพวกนี้มันค่อยย้อนกลับมา แล้วเธอก็เริ่มเห็นความรักของพ่อที่มีต่อเธอ ในวัยเด็กเนี่ย มันเรียงเป็นฉากเป็นฉากเลยนะ เธอก็ซึมเลยนะ อันนี้วิทยากรก็ ให้ทุกคนทำต่อไปว่าเนี่ยลองเขียนจดหมาย ถึงคนที่ตัวเองเนี่ย มีข้อขัดแย้ง มีอะไรที่อยากจะขอโทษมีอะไรที่อยากจะบอกขอบคุณเขาบ้าง เขียนเป็นจดหมายเลย เธอก็ทำจดหมายเขียนจดหมายถึงพ่อนะ ขอบคุณที่พ่อมีความ เมตตากรุณามีความรักมีความห่วงใย แล้วก็ขอโทษพ่อนะที่ เคยว่ากล่าวพ่อเคย ทะเลาะพ่อเคยเสียงแข็งกับพ่อ จนบางครั้งนี่ด่าทอพ่อ เขียนไปเธอก็ร้องไห้นะ พอเขียนจบ พอทุกคนเขียนจบวิทยากรก็บอกว่า เอาละตอนนี้เนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ย โทรศัพท์ไปถึงคนที่ว่านี่เลย บอกเขาอย่างที่เขียนในเขียนเป็นจดหมายเนี่ย จะอ่านให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังก็ได้ทางโทรศัพท์ ทุกคนนี่ตะลึงเลยนะเพราะว่า มันทำยากนะแต่หลายคนก็ทำนะ แต่เพียงคนนี้แกไม่ยอม แกก็บ่ายเบี่ยงว่าเนี่ยเดี๋ยวกลับไป พรุ่งนี้ก็ปิดคอร์สแล้ว ปิดคอร์สเสร็จเดี๋ยว จะโทรไปหาพ่อเองหรือไม่ก็ไปหาเลย จะไปพูดอย่างที่เขียนนี่แหละ ปรากฏว่าพอปิดคอร์ส ไอ้ที่คิดว่าจะทำไม่ได้ทำแล้ว เพราะพ่อเสียชีวิตซะก่อน เสียชีวิตวันรุ่งขึ้นเลยนะวันที่จะปิดคอร์สเนี่ย โอ้เธอโกรธตัวเองมากรู้สึกเสียใจมาก เพราะลึกๆเนี่ยนะมันไม่ใช่เป็น มันเป็นเพราะว่าเธอไม่กล้า เธอไม่กล้าเธอ รู้สึก ขวยเขินในการที่จะพูด ขอโทษพ่อแล้วพูดขอบคุณพ่อ คือคนเราเวลาเวลามันมีช่วงเวลาแบบนี้มันมักจะมีข้ออ้างนะ ข้ออ้างเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกกระด้างความรู้สึกไม่กล้า ความรู้สึกเหมือนกับเสียหน้า ก็เลยหาทางรีรอหรือผัดผ่อน อ้างโน่นอ้างนี่อ้างให้ปิดคอร์สก่อน โอกาสมีนะถ้าคืนนั้นเธอโทรไปหาพ่อ ก็คงจะเหมือนกับยกภูเขาจากอกนะ แต่ว่าเธอทิ้งโอกาสนั้นไป เพราะว่ารีรอหรือผัดผ่อนเนี่ย ก็กลายเป็นว่าภูเขาแทนที่จะ หลุดจากอกนะกล่าวว่าปรากฏมีภูเขาลูกหนึ่งซ้ำเข้าไปอีกคือความรู้สึกผิด เป็นบทเรียนที่ ที่ที่แรงมากนะว่า คนเราเวลา เวลาจะทำดีเนี่ยโดยเฉพาะกับผู้มีพระคุณเนี่ยอย่ารอ นะ ถ้ามีโอกาสรีบทำเลย นะ มีคนหนึ่งนะ แกก็ชอบมี ปากเสียงกับแม่นะ ทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ ตามวิสัยลูกสาวกับแม่ แล้วตอนหลังก็รู้สึกผิดขึ้นมา อยากจะขอขมาแม่ แต่ก็ ไม่กล้า ก็ผัดผ่อนอยู่เรื่อยก็เลย ตัดสินใจว่า ถึงวันแม่นี่แหละ ฉันจะขอขมาแม่แล้ว ไอ้ตอนนั้นวันแม่ยังอยู่อีกหลายเดือน แต่พอวันแม่ใกล้เข้ามาเธอก็เริ่ม เริ่มรีรอเริ่มลังเล แล้วก็ พอวันแม่มาถึง เธอก็เปลี่ยนใจนะ ก็แค่ไปเยี่ยมแม่นะแต่ว่าไม่ได้ขอขมาอย่างที่ตั้งใจไว้ วันแม่ผ่านไปเธอก็ไม่ได้ทำอย่างที่ตั้งใจ และสุดท้ายก็ไม่ได้ทำเลยเพราะว่าแม่ก็ เกิดมีเป็นไปซะก่อน หลังจากวันแม่ไม่กี่วัน โอ้เธอเสียใจมากนะ เพราะว่าถ้าเธอทำตั้งแต่ วันแม่นี้ก็คงจะไม่มีอะไรติดค้างใจ มีพี่คนหนึ่งนะ ไปทำงานต่างจังหวัด สงกรานต์ก็กลับมาเยี่ยมแม่ ตั้งแต่เล็กจนโตก็อยู่กับใกล้ชิดกับแม่มากนะแต่พอมีงานทำแล้ว ที่จริงเลี้ยงแต่ตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย แล้วก็พอได้งานทำก็ อยู่กรุงเทพ สงกรานต์วันหยุดปีใหม่จึงค่อยมาเยี่ยมแม่ และปีนั้นก็ช่วงสงกรานต์ก็มาเยี่ยมแม่อยู่หลายวัน นะ ก็มีเย็นหนึ่งเนี่ย ที่จริงก็ค่ำแล้วล่ะ แม่เกิดหิวข้าว แล้วก็แม่บอกลูกว่าเนี่ย แม่ชอบกินผัดเผ็ดปลาช่อน ช่วยไปซื้อให้หน่อยนะ จะไปซื้อไปที่ตลาดนะ หรือไม่ก็ไปซื้อที่ร้านนะ แต่วันนั้นเธอก็เหมือนกับเหนื่อยนะ ที่จริงก็ยังไม่ดึกนะทุ่มทุ่มหนึ่งได้ ไม่อยากไป บอกแม่ว่าพรุ่งนี้แล้วกันนะ พรุ่งนี้จะซื้อให้ แม่ก็ไม่ว่าอะไรนะ แต่ว่าสุดท้ายเธอก็ไม่ได้ซื้อให้แม่นะเพราะว่าคืนนั้นแม่ก็หัวใจวายตาย โอ้ก็เสียใจเหมือนกันนะ รู้สึกผิดมากนะว่าถ้าคืนนั้นเนี่ยไปซื้อ ปลาช่อนผัดเผ็ดให้แม่เนี่ย แม่จะมีความเศร้าที่แม่จากไปแต่ว่าคงจะไม่มีความรู้สึกผิดนะว่า เราได้ละเลยโอกาสทอง ที่จะ ทำสิ่งดีๆให้กับแม่ เพราะว่า แม่ก็ไม่ค่อยได้ขออะไรเท่าไหร่ เรื่องความดีเนี่ยนะโดยเฉพาะกับบุปการีเนี่ย แม้จะรู้ว่าดี แต่แค่นั้นไม่พอนะ มันต้องรีบทำอย่ารีรอจะผัดผ่อน เพราะว่า บุปการีเนี่ยก็จะไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไม่ใช่บุปการีอย่างเดียวนะคนอื่นด้วยอาจจะเป็นผู้มีพระคุณ เป็นยายเป็นป้าเนี่ย เราคิดว่ามีเวลาแต่เอาเข้าจริง เวลาอาจจะ ใกล้จะหมดแล้วก็ได้เพราะว่าความตายเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อย่างที่ภาษิตทิเบตบอกว่าเนี่ย ไม่มีใครรู้นะว่าระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อน ไม่ว่าแต่ความดีที่พึงกระทำต่อบุพการีหรือผู้มีพระคุณเลย ไอ้ความดีหลายอย่างที่เราอยากจะทำให้กับตัวเองเนี่ย มันก็ไม่ควรรีรอนะ บางคนเนี่ยอยากจะบวช แล้วก็ผัดผ่อนไปเรื่อย อ้างโน่นอ้างนี่อ้างงานการ บางทีก็อ้างพ่ออ้างแม่ว่าเนี่ย พ่อแม่ยังไม่ยังอยากจะให้เรามาอยู่ดูแล แต่สุดท้ายไม่ได้บวชนะตายซะก่อน โดนรถชนตาย บางทีก็ อาจจะไม่ถึงกับตายแบบปุบปับนะ มีเวลา หลายปีทีเดียว แต่ก็รีรอ มาได้คิดเนี่ยก็ตอนที่มันไม่มีโอกาสที่จะทำแล้ว อย่างผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย มีเมีย พอ เมียคลอดลูก เป็นลูกชาย ยังแค่ไม่กี่เดือนนั่นแหละ แกก็ทิ้งเมียและลูกนี้ไปเพราะว่าไปได้ผู้หญิงคนใหม่ และผ่านไปสามสิบปีเนี่ยก็ไม่เคยกลับไปเยี่ยม ครอบครัวเก่าเลย แล้ววันหนึ่งเนี่ยพอตัวเองนี่เป็นมะเร็งนะ แล้วมะเร็งก็ลุกลามมันเร็วมาก จนกระทั่งต้องนอน ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ตอนที่เข้าสู่ระยะสุดท้ายเนี่ย สิ่งเดียวที่แกขอนะ คืออยากเห็นหน้าลูกชาย ลูกชายคนที่ แกทิ้งไปเนี่ย และไม่เคย หันไปเยี่ยมเลยไม่เคยกลับไปเยี่ยมเลยสามสิบปีเนี่ย ที่น่าคิดนะพอใกล้ตายทำไมถึงอยากจะเห็นหน้าลูกชาย ที่ตัวเองเนี่ยไม่เคย ได้กลับไปเยี่ยมเยียนเลย ก็คงรู้สึกผิดนะรู้สึกผิดที่ว่า เรา ไม่สนใจใยดีลูกเลย นะ แล้วพยาบาลนี่ก็ดีนะ ไปตามหา ลูกชายของลุงคนนั้นจนเจอ แล้วลูกชายก็ดีนะ เมื่อรู้ว่าพ่ออยากจะพบเนี่ย ก็ยินดีนะไปหาทั้งๆที่ในใจก็อาจจะมีความน้อยใจมีความโกรธ ที่พ่อนี่ไม่มาเหลียวแลเลยตลอดสามสิบปี อันนี้ก็น่าคิดนะทำไมเนี่ย คนไข้เนี่ยถึงอยากจะเห็นหน้าลูกชาย ที่จริงเนี่ยคงมีความอยากจะไปเจอลูกชายเนี่ย นานแล้วล่ะ แต่ก็ผัดผ่อนไปเรื่อย อ้างโน่นอ้างนี่ นะ แต่พอจะตายเนี่ยนะมันไปเยี่ยมไม่ได้แล้ว ร่างกายไม่อนุญาตให้ไปเยี่ยมแล้ว มีทางเดียวคือต้องให้ ลูกชายมาหาแทน ให้ลองคิดดูถ้าเกิดว่าลูกชายเนี่ยเกิด โกรธและเกลียดพ่อเนี่ย ไม่ยอม มาพบหน้าพ่อเนี่ย ผู้เป็นพ่อนี่จะรู้สึกอย่างไรนะคงรู้สึกแย่มาก ความรู้สึกผิดแล้วก็ไม่ได้รับการ ชดเชยหรือไม่ได้รับการ เยียวยา แต่ลูกชายนี่ก็ดีนะก็ยัง ยอมที่จะมาเจอหน้าพ่อ อันนี้เนี่ย ผู้ชายคนนี้เนี่ยผู้ป่วยเนี่ย ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคนที่ชอบรีรอ รู้ว่าควรจะไปเยี่ยมไปเหลียวแลลูกชายแต่ก็ผัดผ่อนมาเรื่อย จนกระทั่งสุดท้ายพอ ป่วยหนัก ก็ทำไม่ได้แล้ว ได้แต่ร้องขอให้คนอื่นช่วย มีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะที่ เมื่อถึงวาระสุดท้ายใกล้ตายเนี่ยรู้สึกเสียใจ ที่ไม่ได้ทำความดี อันนี้เพราะอะไรนะไม่ใช่เพราะเพิ่งมาได้คิดนะ คิดมานานแล้วแต่ว่าผัดผ่อนอยู่เรื่อย ผัดผ่อนผัดผ่อนไปจนกระทั่ง สังขารนี่มัน มันไม่อำนวยแล้ว แล้วนี่ก็คือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนไม่น้อยนะ รู้ว่า อะไรคือสิ่งที่ควรทำ แต่ว่า รีรอผัดผ่อนอยู่เรื่อย ไม่ว่า กับบุพการีกับพ่อแม่ จนเขาด่วนจากไปซะก่อน หรือไม่ก็ กับคนอื่นจนกระทั่งตัวเองเนี่ย มีอันเป็นไปซะเองไม่มีโอกาสได้ทำ ซึ่งจิตสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหวนคิดนะโอ้ เราไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำนะ เช่นขอขมาพ่อแม่ จะรู้สึกผิดติดค้างใจจนกระทั่ง หมดลมอย่างนี้คงจะไปไม่ดีนะ งั้นความดีเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่ควรทำ แต่ถ้าไม่พอนะต้องรีบทำด้วย เพราะถ้าเราแต่รีรอผัดผ่อน อาจจะไม่มีโอกาสได้ทำเลย ก็ได้มี